สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ยายโรสกิน ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ แล้วก็ผลไม้ อันนี้ลูกฝรั่งเมืองนอกจ้ะ ลูก เขาเรียกลูกอะไรไม่รู้ภาษาไทย ยายโรสไม่รู้จัก รู้จักแต่ว่า มันเหมือนฝรั่งเมืองไทยจ้ะ หวานหวาน ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่จ้ะ เผ็ด ยายโรสใส่พริกไปเยอะหน่อยเผ็ด วันนี้ยายโรสไม่ได้ทำงานอีกตามเคยจ้ะ ยายโรสหยุด2 วัน เวลาหิวต้องกินทันทีจ้ะ กินตลอดเวลา อร่อยอร่อย วันนี้อากาศดีดี มีลม มีแดด มาเด้อจ้า ใครยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง ไปเยอรมันตอนนี้เที่ยงจ้ะ ใครที่เข้ามาดูยายโรสฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายโรสด้วยนะจ๊ะ